สนับสนุนโดย โลชั่นสมุนไพรเทียร่า สูตรเปลือกมังคุดและสูตรน้ำนมข้าว ผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพรไทย ผลไม้แปรรูปคันนา ทานเองถูกปากซื้อฝากถูกใจ ยาสีฟันสมุนไพร ตราหมอจุฬา สูตรเข้มข้นและสูตรดั้งเดิม New Suzuki ซี เอส เหนือระดับอย่างสง่างาม ยู โอ บี Wealth Banking อีกระดับการบริการให้คำแนะนำทางการเงินและการลงทุน
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ วันทำงานมาสุดท้ายสำหรับบรรดา มนุษย์เงินเดือนที่ทำงานอยู่กับเท่าแก่เท่าแก่นี้นะ
อ่าใช่ครับ
ห้างร้านคนจีนนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็หยุดยาวเลยนะครับเสาร์อาทิตย์หยุดกันแบบโอ้โหบางร้านก็ให้หยุดกัน
ครับ
ห้าหก วัน
ครับ
นะครับบางร้านก็อาจจะให้มา มาช่วยไหว้เจ้านะครับมาช่วยไหว้เจ้าแล้วจะได้รับแตะเอียไปนะครับซึ่งก็
ครับ
เป็นวันวันดีๆนะครับและในรายการข่าวข้นคนเนชั่นค่ำคืนนี้ทางสยามพิวัตรผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนและสยามเซ็นเตอร์เฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนรับ เอ อี ซี นะครับด้วยการจัดงาน The Siam Prosperous Chinese New Year สองพันสิบหก รวบรวมสินค้าเสริมมงคลสินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์จากแบรนด์ดังมากมายนะครับมาลดกระหน่ำสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมมีสิทธิ์รับโชคจากสยามอั่งเปาและของรางวัลพิเศษอื่นๆอีกนะครับเช่นรางวัลใหญ่ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท
โอ้โฮ
ต้นไม้มงคลทั้งแปดหัตถศิลป์มงคลทองคำเป็นต้นนะครับนี่ฮะทองคำแท่งหนึ่งล้านเลยนะฮะ
อืม
อืม
และยังมีการแสดงสุดอลังการมหัศจรรย์เจ็ดสัตว์เทพเจ้าจากเกาะฮ่องกงโดยจะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นเปิดไปแล้วฮะเมื่อวานนี้ก็
ครับครับ
อืม
เปิดไปแล้วนะครับแล้วก็จะงานก็จะดำเนินเรื่อยไปนะครับ
ครับ
และทางสยามพิวัตรก็ร่วมกับรายการข่าวข้นคนเนชั่นมอบโชคอั่งเปาสยามกิฟต์การ์ดนะฮะให้กับผู้โชคดีทางบ้านได้นำไปช้อปปิ้งรับตรุษจีนที่สยามเซ็นเตอร์นะครับมูลค่า สามพัน บาทครับ แจกให้ท่านห้ารางวัล ห้าท่านเลยนะครับ
ครับ
ในค่ำคืนนี้ครับนี่นะฮะเพียงแต่ท่านส่ง เอส เอ็ม เอส มาคุยข่าวมาจะอวยพรตรุษจีนมาก็ได้
อืมครับ
อวยพรผ่านมาทางหน้าจอก็ได้ถ้ารู้ว่าอาม่าชอบคุณธีระนะฮะ
ครับ
อากงชอบดูคุณฟิล
ครับให้อั่งเปาผมผ่านมาทางหน้าจอเลยผมก็ยินดีครับ
ก็รู้ว่า อวยพรมานะฮะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวกใช้เพ่งอังเพ่งอังตัวทางอะไรก็ว่ามา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บอกได้เลยนะฮะให้อาม่าแต่วงเล็บสักนิดหนึ่งว่าอั่งเปา
อืม
คุณก็จะได้รับสิทธิ์นะครับอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับ สยามอั่งเปาจากทางทางสยามพิวัตรนะครับนี่นะฮะมูลค่า สามพัน บาทนะครับ
โอ้โฮ
ประกาศผู้โชคดีใน วันที่เก้ากุมภาพันธ์
วัน
วันชิวหยีวันอังคาร
วันอังคาร อ่า
นะฮะ นี่ครับคือจะประกาศเลยก็ได้แต่ว่ามัน
ครับ
วันที่เก้าดีกว่าเลขเก้ามันดี
อืมใช่
อ่ารอวันที่
มงคล มงคล
ใช่ครับตอนแรกกะจะไปประกาศวันที่ยี่สิบเก้าแล้ว
เก้า
ยี่สิบเก้า
อย่าอย่าอย่าเลยมันไกลไป
ปีนี้มีปีนี้มี ยี่สิบเก้า
มันไกลไป
นะปีนี้มี ยี่สิบเก้าปี
มียี่สิบเก้าไง
เหรอมันไกลไป
นี้มียี่สิบเก้า ปีนี้มี ยี่สิบเก้า
ใช่ก็เลยแบบเอ้ยอย่าเลยเอาวันที่เก้าแล้วกัน
อื
นะฮะเชิญเลยนะครับส่งมานะฮะ
ม ครับ
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามนะครับ
นะฮะ
โอ้คุณกนกใจดีมากเลยแจก
นี่นะฮะ
สามพัน บาท ขอบคุณครับ
นี่นะฮะ ก็ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม นะครับเรื่องของตรุษจีนเนี่ยนะครับก็วันนี้มีการแถลงข่าวนะฮะที่ศาลาว่าการกทมนะครับการจัดงานตรุษจีนที่เยาวราชนะครับประจำปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้เขาใช้ชื่องานว่าปีวอกทองมงคลยิ่งลาภ